สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1เปโตรบทที่2ข้อ21ถึง25ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเลียนแบบความอดทนของพระคริสต์แน่นอนครับว่าในพระคัมภีร์เบื้องหลังเนี่ยนะครับเราจะเรียนรู้ว่าเราจะต้องให้เกียรติต่อทุกคนเพราะว่าพระเจ้านั้นได้สอนเราที่จะให้เกียรติขณะเดียวกันเมื่อเราต้องเชื่อฟังเจ้านายเราก็ต้องเชื่อฟังด้วยท่าทีถูกต้องอดทนเพราะเห็นแก่พระคริสต์และพระคัมภีร์เลยได้กล่าวในบทที่2ข้อ21ถึง25ว่าเลียนแบบความอดทนของพระคริสต์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าผู้สูงสุดและพระองค์เป็นแบบอย่างอย่างไรพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเพราะพระเจ้าทรงใช้ท่านสำหรับเหตุการณ์นี้เพราะว่าพระคริสต์ได้ทรงทนทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลายให้เป็นแบบอย่างแก่ท่านเพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์พระองค์ไม่ได้ทรงกระทำบาปเลยและไม่ได้กล่าวคำเท็จเลยเมื่อเขากล่าวคำหยาบคายต่อพระองค์พระองค์ไม่ได้กล่าวต่อเขาด้วยคำหยาบคายและเมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์พระองค์ไม่ได้ทรงมาดร้ายแต่ทรงมอบเรื่องของพระองค์ไว้แก่พระเจ้าผู้พิพากษาอย่างยุติธรรมพระองค์ได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ที่พระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปและดำเนินชีวิตตามครองธรรมโดยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงรับการรักษาเพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นเหมือนแกะที่พลัดฝูงไปบัดนี้ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงผู้พิทักษ์จิตวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายแล้วพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวถึงพระเยซูคริสต์เจ้าว่าเอาละเมื่อพระองค์ทรงสอนว่าต้องเชื่อฟังเจ้านายด้วยความอดทนพระองค์เป็นแบบอย่างอย่างไรอันที่หนึ่งครับพระองค์ไม่ทำบาปพระองค์ไม่ทำบาปหมายถึงอะไรครับหมายถึงการคิดไม่ถูกต้องและกระทำออกมาอย่างไม่ถูกต้องพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มีอำนาจพระองค์ทำให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์โดยพระองค์เองพระองค์ทรงกระทำต่อคนที่ทำร้ายต่อพระองค์อย่างไรแน่นอนครับไม่เป็นธรรมเลยที่เขาทำกับพระองค์แต่พระองค์เคยใช้อำนาจของพระองค์สาปพวกเขาให้เป็นโรคต่างๆไหมนะครับหรือพระองค์ให้เขาเป็นโรคเรื้อนหรือเปล่าเปล่าครับพระองค์ทรงอดทนดังนั้นเองเราในฐานะลูกของพระเจ้าต้องฝึกฝนครับฝึกฝนที่จะพึ่งพระคุณพระเจ้าฝึกฝนโดยใช้ความเชื่อฝึกฝนกระตือร้นสุภาพถ่อมตนด้วยความรักในหน้าที่ต่างๆของเราอย่างที่บอกแล้วนะครับเลียนแบบพระเยซูคริสต์โดยไม่ทำบาปอันที่สองครับโดยคำพูดของเราโดยพระองค์ไม่ทรงตรัสเท็จหรือคำหยาบคายพระองค์ทรงมีเนื้อหนังพระองค์มีความรู้สึกพระองค์มีความหิวพระองค์มีความทุกข์มีความเจ็บปวดในพระคัมภีร์มีแบบอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่พระองค์แสดงออกมาเมื่อพระองค์ทรงเป็นมนุษย์แน่นอนครับนอกจากพระองค์จะยอมมาประสูติในรางหญ้ายอมรับคบหาสมาคมกับคนต่ำต้อยพระองค์เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นเป็นสิ่งที่งดงามพระองค์อดทนเสมอดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราคงจะจำได้ในพระคัมภีร์อิสยาห์บอกว่าพระองค์เหมือนแกะที่ถูกนำไปฆ่าและเป็นใบ้ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันซึ่งหมายถึงว่าสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำนั้นในการกระทำของพระองค์และคำตรัสของพระองค์นั้นก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ชั่วร้ายแน่นอนบนกางเขนพระองค์สามารถกล่าวคำหยาบคายได้แต่พระองค์ไม่ทรงทำนะฮะพระองค์สามารถทำร้ายคนเหล่านั้นแต่พระองค์ไม่ทำนั่นเพราะอะไรครับเพราะพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าแม้ คนเหล่านั้นกล่าวคำหยาบร้ายแต่พระองค์ไม่ได้มาดร้ายต่อเขาพระองค์ไม่ต้องการแก้แค้นเพราะใจของพระองค์เต็มไปด้วยความรักถ้าใจเราถูกต้อง เราก็จะเต็มไปด้วยคำพูดการกระทำที่ถูกต้องเช่นเดียวกันเอาละครับอันที่3ก็คือโดยทรงมีเป้าหมายชัดเจนสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าพระองค์รับแบกบาปเพื่อใครครับเพื่อเราจะได้ตายจากบาปเพื่อได้ดำเนินชีวิตเพื่อเราจะรับการรักษาจากพระองค์เราเป็นเหมือนฝูงแกะที่พลัดหลงไปแต่นี้พระองค์นำกลับมาที่พระองค์ทนทั้งหมดนี้เพราะเป้าหมายวันนี้เหมือนกันครับถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนเราทนได้แต่ถามว่าตอนนี้เป้าหมายของเราคืออะไรถ้าเป้าหมายของเราคือตัวของเราเราจะไม่ทนอะไรเพื่อพระเจ้าแต่ถ้าเป้าหมายของเราคือเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเราจะทนได้แม้ว่ามันจะไม่เป็นธรรมแต่ขอบคุณพระเจ้าครับในตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทนและพระคัมภีร์บอกว่าโดยบาดแผลของพระองค์เราจึงรับการรักษาให้หายบาดแผลในที่นี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะความผิดความบาปในโลกนี้เรามีโรคภัยไข้เจ็บพระเจ้าก็รักษาเราได้ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เช่นเดียวกันดังนั้นเองวันนี้เลียนแบบความอดทนของพระเยซูคริสต์ครับ 1. พระองค์ไม่ทรงทำบาปเมื่อถูกกล่าวร้ายต่อพระองค์หรือถูกทำร้ายต่อพระองค์อันที่2พระองค์ไม่ตรัสคำหยาบและไม่ตรัสคำเท็จอันที่3พระองค์ทรงมีเป้าหมายที่ชัดเจนพระองค์จึงอดทนได้ดังนั้นเองเลียนแบบพระเยซูคริสต์นะครับใจพรครับ